ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีแม่ก้านนะคะ
สวัสดีเอฟซี ทั้งสามช่องเลยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมป้า
ครับผม
ค่ะ
ต่อย Channel มาวิน Channel นะครับ
สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม
แล้วก็สวัสดีครับแม่ก้าน
ทางแม่การด้วยนะครับอ่าท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ย้อนของงวดที่แล้ว
นะฮะ
ที่อ่าเพิ่นกระซิบหรือว่าไงวะแม่กระซิบวะ
เลข
แม่นกระซิบ
เออกระซิบ
เลขกับ
กระซิบที่ว่าเก้าเก้าสองเก้าเก้าสาม
เออ
เห็นปะ
ที่เอามาถ่ายคลิปแรก
เฮ้อนั่น
เฮ้ย โอ้โห
ไปปิดประตูซะไป
เอาวิน
โอ้ปังแท้อัน
บน
บ่
ขนลุก
เออ
มันตกใจน้ำ
เออ
บ่บ่คล้ายๆกับว่างวดนี้เพิ่นเพิ่นใช้ปังแท้เสียงปังแท้
เออ
บ่สามเกียร์เลยแต่แต่มานั่งอยู่นี่
โอ
เออ้ นั่นแหละ
เอาสิที่ย้อนย้อนที่ย้อนให้ฟังก็คือว่า เก้าเก้าสองเก้าเก้าสามเดี๋ยวผู้ชมเอ้ยคือมาให้คักให้แน่แท้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่น
บัดที่นี่แม่การซื้อตัวไหนก่อน
ซื้อเก้าสองเก้า
แม
เก้าสอง่เก้า
บัดที่นี่
เลขมันออก
หกสองหก
เอ่อหกสองหก
แม่การก็ได้ทั้งเก้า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 สองเก้าสองเก้าเพิ่นสลับกันหมด
เออ เออ เออ
สลับ
แม่น
ท่านผู้ชมมันออกหกสองหกก็ถือว่าแม่น
ไปเบิด
แม่นหกสองหก
อ่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เอากับผู้ถือกับถืออยู่เนาะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เนี่ย
เพิ่นก็ลืมลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม อืม
พอเพิ่นก็ยากน้ำหลานหลานทั้งสี่คน
เออหลานสี่คนแต่ว่ากับ
อืม
เออ
มีคนได้นำอยู่ข้างบ้านมันก็ได้อยู่
อืมก็ได้พูดละเล็กละน้อย
แม่นอยู่ โอ้ถือว่าแม่นเด้อวิน
แม่นแม่น
เพิ่นมากระซิบ
นะครับ มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้มาตามแม่การแหน่วันนั้นดิมันว่าแม่นคักแม่นแน่โอ้ย
แม่นค่ะ
แม่นหลายท่านหลายคน
จะมันลืมคักจดไว้แล้วแต่ว่าลืมปะติ
เออจดไว้แล้วลืมซื้อ
เออ
อืม
อืม
ที่นี่บัดนี้นี่อยากถามมาผู้บอกเองนี่ ไม่ได้ครับเก้าสองเก้าไหม
เออเพิ่นเอาเก้าสองเก้า
เก้าสองเก้าบ่ได้เอาหกสองหก
คือ เขาเรียกว่า บ่ตีลังกา
บ่ตีลังกา
เออตายตายอันนี้เขาสิให้รางวัลปลอบใจบ่รางวัลแบบนี้
เออตบหลังซื่อๆรูปรูปไล่ตบหลังซื่อ
ตัวลังซื้อเนาะ
รูปหลัง
ก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่มาทายแม่การเนาะถือว่าแม่นเด้ครับ
รูปหลังเนาะค่ะ แม่น ก็ถือว่าได้สุงวดอยู่
แม่นเด้ ได้สูงวดอยู่
เอฟ ซี มันก็ได้
แต่เพิ่นเพิ่นเอาบ่ถือเองไหมเพิ่นได้เก้าสองเก้าไหม
แม่น
ๆแม่น
เอาหกสองหก ตัวเลขนี่บ่ได้ออกโดนเนาะบ่เห็นบ่มีออกเนาะมันออกแบบนี้เนาะ
เออหกสองหกโดน
เออแต่ว่า หกสองหันหกสองนี่ก็ดีพ่อวานมาล่ะอันนี้หกสองหกแหมมันบ่ฟิวไปใส่เลยแหม
หกสองอันหกสองนี่
<laughs> อาวินบ่มีหนีเข้าใจว่าเขาเขาจะมีหนีทางอื่นอยู่สองหนีอยู่มันไหม
เออ มวยธกสยังบ่ได้คุยคุยกับเพิ่นมัน
เออ
แม่นอยู่เออว่าท่านโต
ว่าจบได้ยังนี่
ข่อยข่อยกันหนีหลายเด้ข่อยก็ต้องหนีหันหนีหนีหลายได้เพียบไปได้นี่เออ
นั่นล่ะนุบาลเดียวว่า พาไปหม่องหันหม่องหนีแน่หม่องหันนี่ไปได้แต่ว่าจะไปหม่องหนี
อ๋อ
เอาบ่ไปนำเด้
มองนี่บ่ทันนั้นปะ
บ่บ่
เบิ่งหันนี่ผมมาหาอเมริกานะผมบ่อยฟังนะผมก็ขับรถมานะ ไอ้บักลาบักลาไปบอก เจ้าของมามาได้นี่ มาทวงหนี้ได้บ้างดิเฮ้อ แม่การเนี่ยบอกทันทีปั๊ดเจ้าบ้าตายแล้วกูเจ้าหนีมาหากูแล้วดิ เออ
เออ
เออบ่แม่นหรอกสิมาบอกให้ฟังมาถามแม่การว่าได้กระซิบไปหรือมีนกห้องไปมาสอบสัมผัสเพิ่นงวดนี้ของวันที่ใดก่อนวิน
งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แม่เอาน้องมาหยัง
อืม
ครับ
หกสิบเจ็ดนะ
อยู่พุ่นก่อนลูกอยู่พุ่นก่อน
ญี่ปุ่นละลูกนั่งเล่นญี่ปุ่นกันเด้อ
เยอะมากเยอะมาก
นะครับมันนี่เฮากับมาสอบสัมผัสแม่การนะครับมาตามต่อให้ว่างวดนี้สิได้ตัวใดได้แบบใดแต่บ่หันก่อนผมถ่ายคลิปเนี่ย
เออนั่งเล่น
แม่การเพิ่นบอกผมดิเพิ่นกะอย่าอย่าลืมอาจจะเป็นตัวเก่าเด้อเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามคือเก่า
เก้าเก้าสอง
อย่าลืมดาวินเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามคือเก่า
เก้าเก้าสองเก้าสามคือเก่า
อันนี้เพิ่นบอกกับผมนะแต่ว่าแต่เพิ่นได้มาละตัวตัวในใจเพิ่นเพิ่นได้มาละแต่ว่าไอ้เลขเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามนี่เพิ่นว่าอาจสิมากคือเก่า
อืม
บ่ฮู้อาจจะเป็นหกยังก็ว่าไปจังซี่แหม
อืม
เฮ้ยอิหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นล่ะ
อ่า แม่นครับเลขมันมีแค่ศูนย์ถึงเก้าเนาะเอาต่อยเนาะ
ส่วนมาก ของเพิ่นมักสิขามงวดเด้
อืม
อย่าลืม
แม่นอยู่อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ขามงวดเนาะ
อ่า สังเกตงวดนี้ เอาอาวิน
เดี๋ยวไม่จะจะเอาออกมาข้างนอก
เออไม่ไม่ไม่
เอออวยอวยมาเออ
เออ โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มาถามไอ้การเพิ่นเลยเพิ่นมักตัวใดเพิ่น
เอาวันที่นี้มากันได้มีเสียงกระซิบหรือเสียงนกห้องมาไปงวดนี้
อัน มักหนึ่งหาเจ็ดและเจ็ดหาหนึ่ง
หนึ่งหาเจ็ดเจ็ดหาหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
มันเอามันเป็นเลขเก่าพอนี้พอนี้นาเด้
อ๋อเออเป็นเลขเก้า
ท่านผู้ชมแต่ว่า
หนึ่งห้าเจ็ด
ว่าไงเลขกระซิบเลขยังยังมาแม่ยังมามานะแม่
ยังบ่มา
แต่ว่าเลขอันนี้คือเลขหนักอยู่
เลขมักอยู่
หนึ่งหาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหายังกับวันไป
แม่น
หรือเจ็ดหาหนึ่ง
อืม
หรือหาเจ็ดหนึ่ง
คือ คือเลขเพิ่นมักของเพิ่นของของแม่การที่เพิ่นมัก
ขึ้นมาของเพิ่น แต่ว่ามันเป็นเลขเก่าพอนี้นาเด้
เออ
เลขตัวเก่าพอนี้นา
ไปตรงกับอะไร
แต่แต่ว่าก็อย่าลืมเก้าเก้าสามกับเก้าเก้าสองนำ
คือเก่าบ่แม่
หามันข้าม
อืม
อ
เนาะข้ามงวด
อืม
ห้าเทียมันขามงวดเนาะค่ะ
ื ม
นะครับ
โอ้อย่าผ่านเนาะไอ้วินเนาะหวดงวดนี้เนาะ
เอาบ่แม่นสิได้มาตามโค้งสุดท้ายครับ
ก็ต้องมาตามเพราะว่าเขาก็ต้องรอฟังจนกว่าสิมีเลขฝันหรือเลขกระซิบหรือว่าที่
ตามให้เพิ่น อ่า
เลขเฮ้อเลขอีกาห้องเฮ้อนกบอกก็เด้อ
เลขอีกาห้อง แม่น นี่ทุกมือนี่เรายังเสียดายอีกาห้องสามเก้าหาอยู่เด้
ก็เสียดายตัวเนาะหาไสได้
เรายังเสียดายอยู่เด้
เออ
เออ
ตอนบอกชัดๆบ่เอา
แม่น
เนาะ
เอ้ายูทูบอำกับว่าสามเก้าหา เอาคือวางสั่น
อืม
อืม มันสิมาอยู่
เอา
คือแม่นสิเก้าหาสิมาบ่
ครับเขาบอกหัวแล้ว
อันอันอันอีน้อยๆมันเบาแต่มันเด้
อืม
สามเก้าห้าสามเก้าห้าอยู่ไหม
อืมบ่
อันนั้นแม่
น้อยๆน่ะ
ร้านหน่อยนะ
เออร้านน้อยแม่
เอองวดนี้บ่
เอา
งวดนี่
แกแกว่าวังใด
เออ
มันนั่ง
แกวังใด
มันนั่งเล่นเฮียนน้อยมันอยู่เด้
เออ
สามเก้าห้าสามเก้าห้าพะนะ
อืม
ตัวนี้คือเก่า
ตัวนี้คือเก่าแม่หลานอีน้อยๆนั่ง
หลานหลาน หลานคนน้อยครับตัวเล็กของ
อืม
อืม
ของแม่ก้าน
นี่น้อยนะ
เออ
เออ
บ่แน่เดะเนาะ
เว้าเองบ่มีผู้ใดไปบอก
มันเบาเองบ่มีไผบอก
เอ้า
อ่า
ก่อนถ่ายคลิปแม่กัน
บ่ทันได้เรียนหนังสือเด้
อาวิน
ฮะ
ก่อนถ่ายคลิปแม่กันมันก็ยังบอกอยู่เลยว่า ไอ้ ยังบ่ลืมเลยกับเหล็กกาตัวนั้นแหมสามเก้าห้า
สามเก้าห้าสามเก้า
คือจังเพิ่นฝังจำฝังใจคือจังแบบ คอยว่างวดนี้เพิ่นเว้าดูปานนี้บ่แม่นมันสิมาบ่ เจ้าว่า
ก็นี่แหละมันเป็นไปได้เบิดล่ะอืม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่าสำคัญว่าหลานน้อยของเราเนี่ยผู้น้อยๆยังบ่ได้ไปโรงเรียนเลยอนุบาลกับบ้านเขา
บ่เออนั่งเล่นเฮียน
อืม
เออเป็นหยังคือหูจักเว้าตัวเลขที่นี่
น้อยอยู่นั่น เออเป็นหยังจั่งเว้าสามเก้าห้าขึ้นมา
อ่าสามเก้าห้าสามเก้า
มันเว้าเว้าผู้เดียวเองนะ
เว้าผู้เดียว
นั่งเรียนที่น้อยผู้เดียว
โอ้นั่งเล่นอยู่น่ะเว้า
โอ้
นั่งนั่งนั่งเล่นขายของอยู่คนเดียวเหรอครับท่านผู้ชม
นั่นเล่นเฮียนน้อย
อ่าเฮียนน้อย
อืม
อ๋อเฮียนน้อย
ถ้าถ้าภาษาทางบ้าน
อ๋อเล่นขายของ
ผมก็
เล่นเฮียนน้อย
เล่นเล่นเฮียนน้อย
เออภาษาตะกี้เขาเล่นกัน
เออแต่แต่ทางภาคกลางเขาจะว่าเด็กเด็กเล่นขายของ
อ๋อ
อยู่คนเดียว
ก็ไอ้คือบ่สั่งตำบักหุ่งเขาอ่ะ
เออทีนึงสั่งได้เลยตำบักหุ่งเพิ่นจะว่าหยาจะว่าเพิ่นทำไมใส่กระโปรงไหม
สั่งแล้วกินบ่ล่ะ
ฮะโอ้ยก็ได้จ่ายเงินเพิ่นกินบ่ได้
กินบ่ล่ะ
กินทิพย์ไปแล้ว ตะกี้ม่วนม่วนเนาะ
ทั้งหญ้าทั้งขี้ดิน
เออผู้เฒ่าผู้แก่หยังไปมาเอาว่าย่ายนี่
เออ เออ
เอาหยังสั่งหยังก็สั่งมา <laughs> เสีย
เออ
แต่
ตะกี้เขาเล่นกัน
แต่ว่าบักโจนาการตีให้ข่อยแน่พะนะ
อืม
ข่อยฝันเห็นงูเขียวงูเขียวตัวเดียวเบิดไหมแต่ว่ามันหลายหลายอีหลีมีแต่งูเขียว
งู งู งูก็เป็นเจ็ด
นั่นผู้ใดฝัน
บักโจ
บักโจโจโจขาจอย
เออ
อ่ามันฝันว่าไง
ฝันว่าข่อยฝันเห็นงูเขียวมีงูเขียวตัวเดียวงูอื่นบ่แกมไหม
อื
อืม
ม
อันอันตอนนั้นอันหน้าฝันฝันว่างูงูงูหลามงูเหลี่ยมอยู่สวนปักคุณ
อืม
เกี่ยวกอม่อน
อืม
เกี่ยวปลาม่อนเพิ่นไหม
อืม
มีมีงูเหลี่ยมตัวเดียวเด้แต่ว่ามันหนึ่งหลาย
อืม
หมาย
อืม
บ่มี
ถึงว่า มีมีงูเหลือมที่ฝันเห็น
เออ
มีชนิดงูชนิดเดียวแต่มัน
ชนิดเดียว
เออ
หลายตัว
มันหลายตัว
เออ
เลขออกตองเจ็ดเลย
เดี๋ยวตองเจ็ด
เออ
เออ
ตะกี้เจ้าฝัน
อืม
ฝัน
แล้วแล้วแล้วโจนี่ฝันเคยฝันแม่นบ่เคยฝันลักษณะนี้บ่
บ่หูมันว่ามีแต่งูเขียว
แสดง
ฝัน
ตัวเดียวเลยพะนะ
แสดงว่ามันฝัน
หลานหลานไส้
ฝันฝัน
หลานฝัน
ของแม่การ
คันคันหน้า
<coughs> ฝันเลขละฝันแบบนั้น
ฝัน
คันหน้าฝันนี่ตองเจ็ดเลยค่ะวางสิคันโตฝันนี่อาจสิเป็นหกเจ็ดเจ็ดก็ได้
อืม ตองเจ็ด
อืม
เจ็ดเจ็ดหกก็ได้ว่าซั่น
เออ หรือว่าท่านผู้ชม
อืม
อืม
สิตีเป็นตัวไหนกันก็ลองเบิ่งนะครับหลานไส้เพิ่นฝันเห็นงูเขียว
ก็ลองเบิ่ง
อืม
เป็นเป็นงูเขียวหลายโต
อืม
อืม
มีแต่งูเขียวทั้งนั้นเลย
มีแต่งูเขียว
เออแต่เยอะมากงู
หึ
บ่บ่
เขียว
งูชนิดเดียวแต่เป็น
ชนิดเดียว
เออ
เออเป็นหลายตัว
มันหลายตัวมันว่า
งูเขียวปะติ
อืม
อืม
ตะกี้มันเคยออกแบบนี้ปะเรื่องไหน
อันฝันเห็นงูเหลี่ยม
คันแม่แม่การแล้วฝันอ่า
มันออกตองเกต
อืม
คันงูมันบ่มีตัวอื่นมาแกมแหมงูหยัง
อืม
อืม
ก็บ่มีมันมีแต่เหลี่ยมอย่างเดียว
ออกตองเกตเลยบ่
ออกตองเกตเลย
อ่าอันนี้
อืม
บัด
คือคือแม่การฝัน
อืม
อ่า
อันนี้หลานชายตีให้ข่อยแน่นาข่อยฝันมา
อืม
งูเขียวพะนะ
อืม
อืม
มีแต่งูเขียวพะนะบ่มี
อืม
อืม
ตัวอื่นมาแกมเลย
อื
อืม
ม
คันหน้าฝันนี่มีแต่เกตเกตแล้วว่าซั่นน่ะ
อืม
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 คันถ้าตัวแม่ก้านฝันเองถ้าฝันเห็นงูฝันเห็นงูหลามตอนนั้น
อืม
เลขออกเจ็ดเจ็ดตองเจ็ดครับท่านผู้ชม
แม่น
อันฝันว่าเจ้าสิของอันใดคือกันฝันเห็นเกียนเลขสิออกสี่เจ็ดสี่
อืม
กันฝันฝันฝันที่ที่เจ้าของจื้อใดเด้นี่
อืม
ที่มันออกนี่
นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อ
โปรดใช้เนาะ
อืม
ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่า
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็เพิ่นก็ตีความฝันให้ฟังฝันเห็นนั่นเห็นนี่ลักษณะแบบนี้มันเคย
แม่นครับ อันนี้ หลานชายเพิ่นมาฝันบอกให้
เป็นตัวเลขแบบนี้แต่ว่าบัดงวดนี้หลานชายเพิ่นฝันเพิ่นเพิ่นบ่ได้ฝันเองนะครับ
แม่น อืม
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 หลานชายเพิ่นฝันเห็นงูเขียวหลายโตเลยครับ
ก็บ่แน่คือกันเดะ
อืมเป็นงูชนิดเดียว
หลานเพิ่นฝันเพิ่นให้แม่ก้าน
ก็บ่บ่ฮู้ว่ามันสิออกคือเพิ่นเพิ่นฝันบ่
อืม
นะเออจังไดก็
หลานเพิ่นฝันเพิ่นให้แม่ก้านมาตีให้ก็บ่แน่คือกันเนาะ
ก็ลองเบิ่งนะครับ
แม่นแต่ว่าอาจเขาอาจสิมาตามเพิ่นโค้งสุดท้าย
อืม
อืม
อาจอาจสิมาตามเพิ่นโค้งสุดท้ายเนาะวินเนาะเพราะ
สเปน
อืม
ว่า
คือพาน้องมาไว้แท้
แม่น พอพอ
คือมาตาม
พอเล่าว่าท่านใด
พุ่นน่ะมันไปทางพุ่นล่ะ
อืม
เออพอเล่าว่าท่านใดเอ่อมี
เออมันไปทางพุ่นมัน
คือมาตามเพิ่น
พายมากระซิบ
โค้งสุดท้ายก็คือว่า รอฟังกระซิบเบิ่ง
อ๋อถ้าตามโค้งสุดท้าย
หรือสิบ่กระซิบหรือสิเป็น อีกามาฮ้อง
เออ
หม้องใดหม้องหนึ่งแต่ว่าอันนี้นี่
เออ
มื้อนี้นี่คือผลสรุปก็คือ เพิ่นเลขเพิ่นมักก็คือ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า หรือเลขเก้าเพิ่นก็คือเก้าเก้าสอง เก้าเก้าสามอย่าลืมบัดนี้นี่หลานน้อยเพิ่นไปบอกอีกเล่นเฮียน้อยอยู่ดีก็บอกว่าสามเก้าห้า
ประมาณ
สามเก้าห้าอย่าลืมเลขชุดนี้นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับ
มาเว้าสู่กันฟัง
ครับ
ค่ะ
กับฝันแม่การหรือว่ายังไงนี่เฮาเดี๋ยวว่าต้องมาตามของผู้ไทยเนี่ย
แม่น
นาวิน
คือเพิ่นใดบ่ได้จังไดเอ่อทางทีมงานก็สิมาตาม
แม่น
ไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบางที่เพิ่นอาจสิมีพายมากระซิบหรือว่าบ่มีหรือว่าอาจสิได้นำนกฮ้องกาฮ้อง
ใกล้ๆมื้อแม่นบ่ ใกล้ๆมื้อ
หมดผมก็สิมาตามให้อีกทีหนึง
แม่นครับ
เออ
ว่าสิเป็นจังไดเนาะแบบใดเนาะเฮาจะมาสรุปให้เบิ่งกับแม่การมีแต่คนบอกว่าให้มาตามแม่การเนี่ยบัดนี้ก็บ่ตามไม่ได้งวดที่แล้วผมยังบอกว่าเก้าเก้าสอง
ครับ อืม อืม
มันออกสองหกเอ้ยหกสองหก
อ่า
พูดน่ะ
นั่นนั่น
บัดนี้นี่เจ้าของเองก็เอาเองอีกเก้าสองเก้า
ก็ซ้ำ
เก้าสอง
บ่
เออ
เก้าบ่
กลับปีนท้องเนาะ
เออบ่
นั่น
บ่
หุ้ย เอ้า บ่หันแรกๆก็จะเว้าเรื่องนี้ปะ
เออ
เก้าเก้าสองก็ตีอีก
ตึงอีกเหรอวิน
เออมาฮอดเก้าเก้า
เออ นี่นี่
มาหอดเก้าเก้าสอง
สองเก้าเก้าสาม
พ่อเว้า
ก็ตี
บอกมาฮอดเลขเลขตัวนี้
เออ
อ่า
ประตูสิดังตามเลย
แต่ประตูสีดัง
อืม
พ่อเว้าเลขตัวนี้ดังตามทุกเทียเนาะไอ้เก้าเก้าสองนี่แหม
แม่น
อืม
อย่าบอกว่ามันสิมาอีกเนี่ย
ไม่บ่แน่แล้ว
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
โอ้โห
อันใด
อืม
สามเทียเลยสามสี่เทียเลยท่านผู้ชม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
อืม เอาเอาอีกบ่ล่ะบอกเช็คเทียบ่ล่ะบางส่งล่ะ
อืม
หาวินสั่งการมึงเอา
โอ้ยสำนีหัวใจกับ เป็นหัวใจไห่ๆแล้ว
ฮะบ่สั่งการอีกจะทำไมบ่
หมายถึงอิหยังหัวใจให้
เอาถ้าว่าว่าเลขตัวนี้นี่เก้าเก้าสองเก้าเก้าสามนี่ปังอีกจะเทียมึงเอา
อืม
เออแม่นบ่เอาแนมเลยเด้แนมเลยนี่
เสียวสันหลังเสียวหลัง
เป็นเสียวๆเลย
เดี๋ยวเนาะ
กังเวียนเด่น
บ่แม่นเว้าเลขเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามทีใดนี่ปังทุกเทีย
อืม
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 แม่นอยู่
แม่น ปังทุกเทียเลย
แต่ว่าถามถามเลี้ยงหลานหน่อยเนี่ยเขาเคยเว้าเป็นตัวเลขจักเที่ยบ่
บ่
บ่เคยอันนี้อันนี้
นับหนึ่งถึงสิบก็บ่ได้นับเด้
บ่เคยนับ
อืมบ่ทันได้เข้าโรงเรียนเนาะ
บ่ บ่ทันได้เข้าโรงเรียน
พอเขาเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่อ่ะจักขวบกว่าสองขวบบ่
อืม
เอ้ยสิได้เข้าอนุบาลแล้วสี่ห้าแล้ว
เออ ฮอดสี่ห้าแล้วโอ้ยพ่อไปเด้อเด้นะครับพ่อไป
นั่นล่ะก็ไปแล้วเขามาเอาชื่อไปแล้ว
อืมแต่ว่าบ่บ่บ่เคยเว้าจู่ๆก็เว้า
บ่บ่
บ่
ก็เว้าบ่แน่
บ่เคยเว้าจักเที่ย
บ่แม่นเว้าอยู่ช่วงใดแถวๆใด
เออกันเล่นอยู่นี่แล้วก็นั่งไปสามเก้าห้าอย่างเอออยู่เออ
จู่ๆก็เว้าโอ้สามเก้าห้า ปากก็เว้าเอง
ปากเว้าเองแหม
กระทั่งที่ว่าบ่เคยเรียนหนังสือเลย
บ่
อือหือ
มันก็เล่นขายของมอมอไปแมวของเพิ่นไปผู้เดียวเหรอติ
อืม
มือบ่ได้สามเก้าห้ามันว่าสี่เก้าห้า
โอ้สี่เก้าห้า
อ๋อสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าเออ
เออ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อ
หือ
อ่ะ
คอยสิวอยฟัง
เออ
เบิ่งหันเป็นบอกว่าสามเก้าหาเนาะ
อืม
แม่น
เออ
บางท่านบางท่านดูไม่จบนะนี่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 
แม่น
เออ
เออ
อย่างตรงเนี้ยไอ้จุดครึ่งหนึ่งเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนี้มันสิบสองนาทีละบางท่านดูคลิปเอ้าไปรีบไปใส่สามเก้าห้า
เออ
แต่แม่แม่การมาเปลี่ยนตัวเลขว่าเป็นสี่เก้าห้า
เออสี่
แม่น
บางท่านเบิ่งว่าจบเรื่องกระเทียมมาวะเอาสี่เก้าห้าเว่าตอนไหน
เก้าห้า
เออ
นี่ขอขอเตือนเจ้าไว้ก่อนเลยนี่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งให้จบนะ
คือตอนนั้นสามเก้า
อืม
เออ
หากามาบอกกับตกถ่ายคลิป
กันนี่ล่ะคือปัญหา
ช่วงช่วงท้ายๆคลิปเล่นวะ
เออ
แม่น
แมน
ที่ที่แม่การแล้วบอกสามเก้าห้าคลิป
นี่เพิ่นมาบอกจังสิ อย่าลืมว่าสี่เก้าหาเพิ่นบอกได้นี่เป็นพยานให้ข่อยในผู้ใดเบิ่งจบ
เออ
สี่เก้ามันก็เลขพ่อนาดอีกตอนงวดที่แล้วน่ะ
กันนี่ล่ะตรงกันพยานไหมาอ่า หาสี่เก้า ไปสามสี่เก้า
สามสี่เก้า
สามสี่เก้าพญานาคไทยที่นี่อันนี้สี่เก้าหา
งวดที่แล้วน่ะปู่ทวดไหม
อืม
อืมเอาเลขคือวนเวียนมาตัวเดียวกัน
อย่าลืมเด้ออาวิน บอก เอฟ ซี ให้เบิ่งให้จบไปเด้อเดี๋ยวบางท่านว่าเอ้าเพิ่นบอกสี่เก้าสี่เก้าหาตอนไหนล่ะนี่แหละเพิ่นบอกตอนเมื่อหันนี่แหละนี่
อืมนาทีที่สิบสอง
สิบสองกว่าๆนะครับ
กว่า
อ่าให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางฟังเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกครั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาเอาเอาตามนี่ล่ะ
ค่ะ
ๆอืม
บ่ได้มีหยังหลาย
บ่บ่ทันมากับ
เพราะว่า
สรุป
เดี๋ยวนี้นี่เทั้งมาวินเทั้งเมกานี่ผวาไปโตแล้วข้างหลังเนี่ย
อืม
บ่ฮู้ว่าสิปังตอนไหนอีกสักเทียนึง
อืม
แม่นค่ะ
นะครับอืมไปที่นี่เมกากันระแวงเนี่ย ซึ่งเจ้านี่สิมาถามกูตอนไหน
เออ
เพราะว่าเทั้งสินางไก่มาวินเนี่ยเบิ่งลาดเล่าแน่ว่าสิมาจอดรถย่ำใด
อืม อ่าเปลี่ยนรถมานะ
นะครับผมผู้ชมเนาะเว้านัวหัวมัวกันไปนะครับเฮ้อ อ๋อ เออ
อืม
เอาเอาวินมีหยังบอกอีกบ่เพิ่มเติม
ได้อยู่เรื่อย
อ่ะไม่การมีอะไรอีกฝากถึง เอฟ ซี อีกบ่
อ่า
อันละสี่เก้าห้านะของเด็กร้านหน่อยเนาะ
อ๋อสี่เก้าห้า
เออ
มันนั่งดินมันก็เว้าไปไหมสี่เก้าห้าสี่เก้าห้า
อืม ที่เก่าหาอ๋อถูกชม
บัดนี้ก็ไปซื้อน้ำมีพึ่งกับบ่มีได้เห็น
อืม
สี่เก้าห้า
โอ้ แม่การนี่ไปหาซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วย่านมันอัน
โอ้
อืม
สี่เก้าห้า
งวดก่อน งวดก่อนถือตำนั้นก็ก็ยังอันอยู่
นะครับ
อืม
อันอีกามาบอกสามเก้าห้าเนี่ย
อืม
อืม
เจอเลขอันเขาสิเนี่ย
นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคละนะครับกติมาตามมาหายแล้วให้ยังเรียบร้อยแล้วครับเบิ้งเป็นแนวทางนะครับผมเนาะเอาบ่รบกวนแม่กันแล้วนะที่ได้ขอตัวลากันไปก่อน
ค่ะ แม่น
แม่น
นะครับท่าน
เพราะเฮ็ดให้ตาตกใจอยู่เรื่อย
ท่านผู้ชมลมมันแห้งเพขอภาวะนิดนึง
เบิ่งน้องไหม
เนาะ
ไป
ฮะ
ค่ะก็
เนาะน้องมาม
โอเคนะ
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะได้กราบลา
โอเคครับ
เอฟ ซี ทุกท่านไปแล้วแล้วก็กระเฉลยล่าแม่การไปแล้วนะครับ
ครับผม
อ่าย้ำนะครับเลขที่แม่การอ่าเพิ่นมักอยู่ในใจเพิ่นคือ
ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ล้านน้อยเพิ่นมาบอก
สี่เก้าห้า
อ่าสี่เก้าห้าสามเก้าห้าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเน้นสี่เก้าห้า
แมน สี่เก้าห้า
แล้วก็เลขตัวเก่า
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้า
เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสาม เลขพายกระซิบ
มีอยู่แค่นี้ครับ
นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวจะมาตามต่อให้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ว่าจะได้เสียงกระซิบหรือจะเป็นเสียงไอ้อีกาห้อง
แม่น
มาเบิ่งกันนะครับผมนะ
ถูกต้อง ได้บ่ได้ยังไงจังคอยติดตามมาเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชม
จะคอยติดตามเพิ่นเอานะครับท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ อี พีนี้นะครับ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยชาแนลพ่อทองแหล่คนเดิม
ครับผม ครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ก้านครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ โชคดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาเอา